ทักทายสวัสดีค่ะ ตอนนี้ เราก็กำลังจะเตรียมตัวเดินทางกันนะคะ วันนี้เราจะขึ้นเหนือกันค่ะ เอานี่แหละจ้าอีกหนึ่งวันนะคะ ของการเดินทางของครอบครัวศรีวิไลเรานะคะ วันนี้เราจะเดินทางไปที่จังหวัดแพร่ ไปจังหวัดแพร่นะคะ ไปแอวเหนือก่อนกับเจ้า ไปแอวเหนือก่อนเจ้า ไปกันหลายคนเลยนะคะ ทั้งคุณครูแม่พึ่งนะคะ เราจะมีงานกันนะคะ มีงานวันที่30นะคะ30 31เนี่ยนะคะ แต่ว่าเราเดินทางก่อนหลายวันอยู่นะคะ เพราะว่า จะไม่รีบร้อนนะคะจะไม่รีบร้อนจะไปเรื่อยๆ เหมือนรถขายโอ่งนะคะเนี่ยแหละก็มีทางน้อง ธิดาน้องไอนะคะสิทธิพี่นะคะแม่เจี๊ยบแล้วก็น้องปาดนะคะ ไปกัน7คนเลยค่ะ ไปกัน7คนเลยนะคะ เดี๋ยวจะให้ดูนะคะ กำลังซักผืนซักแผ่นกันอยู่ได้เลย นี่นะคะ ผู้โดยสารของเราในวันนี้นะคะกำลังซักพื้นซักแผ่นกันอยู่นะคะ นี่อุปกรณ์นะคะเข้าของเครื่องไซส์คุณนะเต็มเลยนะผมคุณนะคุณนะคุณนะ กระเป๋าเต็มเลยนะคะ เอากระเป๋าไปเล็กๆไปนะคะ เพราะว่าหลายคนเนาะเดี๋ยวไม่มีที่นั่งเนาะเอากระเป๋าใบใหญ่ไปมันสิมีบอลนั่ง อันนี้ตาเฮ็ดหยังแกเนี่ย
กินน้ำมะพร้าว
ป้า
พาบักโม่
<laughs> ตาสิพองโม่บ่ โอ้ย คนนะ
77
บักพร้าวก็เอามาเตอัน อำนาจผู้เล่นนี่ได้น้องพ่อ <laughs> ธิดารักเอา
เราของเพิ่นเต็ม
หมออันเสสังแล้วเสสังแล้วดิ
เอาอยู่ต้นมันเลยติ
แมน เอาอยู่ต้นมันเลยดิ แล้วยันกินน้ำมะพร้าวจ้า
มันบ่ทันมีนวล
แมนอำนาจผู้นี้อู้มันจะออกแล้วน้ำมันออกแล้ว อุ้ยตาแสบแท้ตา ตาสิกินแต่น้ำมันบ่
เวลาเขาเอาคลิปลงเขาต้อง
มีนวลอยู่หน่อย
อุ้ยได้กินนวลน้ำน่ะ ขอกินนวลเด้อตา <laughs> อู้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  อู้เป็นตาแสบได้ดิอู้อาย
ไปได้โดนแล้วไปช่วย
คนน่ะอู้
กินบ่น้ำ
ตาตาเอาน้ำหนูเอาตอนเด้อ
เอาไปลงเลยเก่า
คนน่ะ ตาดีโถ วันนี้กินน้ำมะพร้าวนะคะ ก่อนที่ตาจะไปสีเขานะคะ
เก็บส่วนตัว
พาเลยตา ป้าคือน้ำไหลเลยตา เออคือน้ำไหลแท้ โอ้เต็มเจาะเลย เต็มเจาะเต็มแก้วเลย อ่ะพาเลย เต็มเจาะ เต็มจอกเต็มแก้ว
เนี่ย
โอ้ย
คนพาเป็นบาดเดียวเท่านั้นเด้
นั่นเนาะคือเป็นจังสั่น
ปุ๊บเทียเดียวเลย
หนูแบบ2 ชั่วโมงบ่ได้จีได้ยิน
โอ้ยมันยัง
<laughs> ป้า ดีโทน่ากินจังเลยค่ะ
มันยังไม่มีนวลมันนะ
นั่นแหละ
แบบนี้แหละแซ่บ
ตำหนักตอนกำลังเสีย
โอ้ย
กินไหมคะไม่เจ็บไม่เจ็บกินไม่ได้หรอกค่ะหนูเอารัดเลย <laughs> หนูเท้าเว้ารัดนะคะเพราะว่าไม่เจี๊ยบเป็นไข่
ย่านแม่กินน้ำแม่เจี๊ยบกินไม่ได้หรอก
หมอไม่เจี๊ยบเป็นไข่เป็นไอเด้ แหม <laughs> เป็นไรเอาไข่ไปแพ้มูได้เจ้า
เอาไข่มาแพรหมูด้วย อันผู้ใดเอาไข่มาแพรหมูนี่ระวังเลย
เออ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 
เออ ฮะ ฮะ
น้ำเขายังดีด้วยเนี่ย
หนูดีแล้วหนูดี
กินยาลัดไว้ก็น่าว่า
หนูดีแล้ว
แค่ข่อยเป็นวัสโรคได้เท่าเลย
เป็นมัชโลกอะล่ะ หนูดีเลยเด้
ยังเป็นวันละโรคอยู่เว้ย
โอ้ยสั่งว่า โอ้ย หาเบานะ บ่เป็นดอกบ่เป็นดอกกินมะพร้าวกันดีกว่าค่ะ ก่อนเดินทางนะคะ
ยอดอ่อนมันตัวนั้นมันบ่ตาย
เราก็จะขับรถไปเรื่อยๆนะคะ น่าจะพักอยู่ที่อุตรดิตถ์นะคะดูทรงละ
โอ้ยลาบปลาแม่
หวาน ตาอร่อยมาก
แน่นอนสิแดกได้บ่จ้ะ ใบมัน
โอ้แซ่บแซ่บ
แต่มันปรุงแป๊บเดียว
อร่อยอร่อย
บ่โดนเลย
อู้อร่อยมากเลยค่ะ มาค่ะมาค่ะ
เมื่อก่อนนี่ยังอยู่ไม่ได้นะบานไป
มาทุกคน เดี๋ยวกินมะพร้าวแล้วก็เตรียมเดินทางกันนะคะ
ปิ้งปลา
เดี๋ยวไปดูบรรยากาศในรถค่ะว่าจะเป็นยังไงนะคะ7
ปิ้งปลาขาว
คนค่ะ7 คน
ตำแจ่ว
แน่นเอียดแน่นเอียด
ปล่อยปลามันกินบ่คือบ่คือซุมื้อนี้ ซุมื้อนี้มันต่าง
ดัง
<laughs> เอานี่นะคะตอนนี้เราก็นั่งในรถแล้วนะคะเดี๋ยวดูบรรยากาศกันค่ะว้าวสิพี่มีพี่จริงๆเลยอ่ะ
มันไปนอนพักแค่ไหนเชียว
ปลากระป๋องปลากระป๋อง3 4 แม่ขั้วบนเด้อนะแน่นเอียดแน่นเอียด
รถกระจกบอกยายนั่นน่ะ
โอ้คุณยายอยู่ไหนคะ
มึงเฮียนมึงซ่านได้ยายเด้อ
โอ้ อันนี้นะคุณยายบ๊ายบา
ของเพื่อนนะยาย
ยป้า วางทันของกันโดยใหญ่ เอานี่นะคะ
ร้านชิมาดอก
บรรยากาศนะคะ
ตาจันเอาเงินให้หนูฝากซื้อมะขาม
ปาโท
100
แต่อาจารย์ก็ได้
ไปเดินทางกันทุกคน มุ่งหน้าสู่จังหวัดแพร่นะคะจังหวัดแพร่ พี่แห้งสิพี่ คงสิบวินเนาะ
มาอยู่แล้ว
<laughs> หมดเหลือ
กินยาไว้ล่ะ
บิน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 
กินแล้วครับ
กินเขาให้กินมื้อละจักเทีย
โอ้ยบินเบียดบินเบียด
บินเบียดบินเบียด
3ครับ
มื้อละ3เทีย
ใช่ครับ
นี่นะคะ
เออกินตามหมอสั่งล่ะ อันเฒ่ามากมันน่ะเป็นดอกมันเป็นแนวเป็น
เท่า
ว่าแห่ๆคือสิ แล้วลูกก็สิบ่ขึ้น
เฮ้ยไม่เจี๊ยบไม่เจี๊ยบโดน
ซุ่มผู้เฒ่า
อุ้ย
ไม่ได้จะชาร์จแบตเลยได้มันขึ้นเต็มแล้วเด้
อ๋อ โอเคค่ะ
ชาร์จแบตแล้ว
ไม่เป็นพี่ปันไม่เป็น
โอ
พี่ปันยังไม่เท่า
้
อันไอ้น้องนี่ก็ได้
เดินทางแล้วนะคะ
หัวแห้งๆมาจับหัวเอื่อย ยังมาเท่าดิ
ก็ไม่ค่อยแน่นเท่าไหร่นะคะ ยังมีได้อีกยังเหลืออีกค่ะยังเหลือที่นั่ง
ไม่ค่อยเท่าไหร่นะคะ
ยังเหลืออีก
ได้อีกนะพูดได้สิไปนั่งบ่แน่นเด้อ
ใช่
ยังได้อีกนะยังได้อีกนะ
นั่งตรงนี้
อันนี้รถกี่ที่นั่งนะ
รถ
เจ็ดที่นั่ง
8 9
1 2 3 4 5 6 7โอ้ก็7ที่นั่งพอดีอ่ะตาม
คนพอดี ใช่
ก็พอดีนะ
วัตถุประสงค์เออ7ที่นั่ง
เขาก็บอกว่าเจ็ดที่นั่งอยู่รถอ่ะ
7
โอ้ยลืมอีกแล้ว
เฮ้ย
ลืมกระเป๋าไป
ฮะ
ยาอยู่ในนั้น
โอ้
พวกยารักษาโรคผู้เฒ่า
อันนั้นขาดบ่ได้เด้ เดี๋ยวนุกก็เย็บทองอีกละ
หนึ่งกระเป๋ารักษาทุกโรคสิ
อืม
มาค่ะ ตอนนี้เราก็มาแวะกินข้าวนะคะ อยู่ที่เซเว่นนะคะ อยู่ที่ร้านอาหารนะคะ นี่ร้านอาหารอยู่เซเว่นนี่แหละค่ะ
มา
นี่แม่เจี๊ยบนะคะ ได้อะไรกินคะเนี่ย
ไก่ผัดขิงแล้วก็ ผัดเผ็ดผัดพริก
อ๋อ
เครื่องในไก่แล้วก็ไข่ดาว
โอ้มีแต่ไก่ตัวนี้ โอ้ ดังในรถบ่ปากบ่ตีงเลยเด้ เป็นหยังคือบ่ปากเมาบ่
หิวข้าว
หิว หิวอ๋อมันน่ะซิดพี่กันเลยได้หยังกินซิดพี่
ข้าวมันไก่ปากซอยเจ้าเก่า
อ๋อ คนเสียเพลง เดี๋ยวข้าวมันไก่ เห็นน้องที่ดาริ่งก็ได้ข้าวต้มนะคะ
อาหารข้าวต้มของวัยรุ่นท้ายซอย
เห็นไหมที่ไปก็ได้ข้าวต้มนะคะ กินอาหารร้อนๆนะคะเอาแบบเบาๆท้องนะคะ อันนี้ก็จะเป็นอาหารของพ่อภูแม่พึ่งนะคะ นี่แหละค่ะ น้องไอซ์ก็น่าจะเข้าห้องน้ำอยู่นะคะ มาค่ะ การเดินทางของเรานะคะ ต้องเติมพลังด้วยข้าวนะคะ <coughs> ตอนนี้เราอยู่ที่อะไรคะขอนแก่นเหรอคะ
ไม่
ชุมแพบ่
ที่ไหนอ่ะ
ชุมแพมั้ง
อาหารวุ่นๆของวัยรุ่นท้ายซอยข้าวต้ม
น่าจะชุมแพนะ เห็นป้ายชุมแพอยู่ ใช่ ชุมแพก็น่าจะขอนแก่น
สวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ เอานี่นะคะ เจอ FC ด้วย เจอ FC ด้วยนะคะน้องทีนะ นะคะ มาค่ะ เดี๋ยวกินข้าวกันนะคะ กินข้าวแล้วก็ออกเดินทางกันต่อนะคะ ตอนนี้เราน่าจะอยู่ที่อำเภอชุมแพนะคะ จังหวัดขอนแก่นนะคะ ยังไม่ไปไหนเลยค่ะ แต่ว่าเรานี่นอนหลายตื่นนะคะ พี่ดาก็นอนอ้าปากโจโบอยู่นะคะ ตั้งแต่ออกมาสารคามนี่มีแต่นอนอ้าปากนะคะพี่ดาเนี่ย
มันคือให้หมูหลาย
อ้าวเพิ่นหัวหรือว่าคนนั่งอยู่
พูดนะโอ้
ตรงดีๆเรื่องเนื้อหมูนี่
อยู่บ้านก็กินข้าวต้มหมูเด้
นี่ที่มา
ออกมาจากบ้านก็ยังกินข้าวต้มหมูอยู่
กัน
รักเนาะที่จริงว่ามีหมูเนาะมีแต่ไก่
ว่าให้กินไก่หรือได้อไก่ไก่เนี่ย
นี่นะค มาลุยลุยลุย
นี่ไงนี่
ดุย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 
เจ้าได้ยังกินได้
บินมาอุ้ยบิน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 ขอลมงานนี่
ไม่แม่ไป เฮ็ดแถวมา
ขอลมหญ้านะ มีคนบิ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 นอยู่ข้างหลัง
ข้าวนะคะพักกินข้าวนะคะเราพักกินข้าวกัน
มันดอดเลี่ยนวะ พวกยังมันดอดเลี่ยนกัน
วันนี้มาเจอกัน
ดอเดียน
ดอเดียนยังไง
เลี่ยนกันว่าบินบินบิน
ว่าได้ดอเดียน
<laughs> สิผีบิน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 นะ
นี่กินข้าวกัน
น่ากินค่ะน่ากิน
ไม่เจ็บได้
น่ากินน่ากิน
ไม่เจ็บกินหลายแนวนะเพราะว่าไม่เจ็บอยากได้กินหลาย
อืมอร่อย
พี่ดาราได้ข้าวต้ม
หนูได้ข้าวต้มค่ะ
น้องปลาก็ได้ข้าวต้ม
ข้าวต้มค่ะ
มากินข้าวนำกันเด้อ
นะคะ
อืม
ที่พี่แค่ได้ข้าวมันไก่
อร่อยมาก
เลยกินได้จะลาบไก่ กินได้แต่ข้าวมันไก่แหละ
แม่
โอ๊ย แม่เจ็บเป็นคนไม่ชอบกล้องนะคะแต่เห็นไม่ได้
เอาเหรอ
อุ้ยหนูจะได้ไปเก็บสตรอเบอรี่ไหมคะวันนี้
<laughs>
รีบกินเดี๋ยวแม่พาไปเก็บสตรอเบอรี่
อืมเราจะไปเก็บสตรอเบอรี่
มาเด้อ
พี่บ่ายต้องรีบกินนะ
กัน อืม
มาแล้วค่ะพี่น้องมากินข้าวกันเอาแล้วพี่ไอไปไหน
คัดเอื่อยไปครั้งนี้นะเอื่อยจะเอานำไปนำ
โอเค
พี่ไอไปไหน
<laughs> ไม่เห็น
นั่นไง
ห้องน้ำเหรอ
ไหน
ถ้าน้องป่าจะไปเก็บสตรอเบอรี่นะคะน้องป่าจะเอาน้ำไปด้วยนะคะไปล้างสตรอเบอรี่ค่ะ
กำลังเดินมาน่ะ
<laughs> เพราะไปครั้งนั้นเรามีบทเรียนแล้วนะคะเจ็บท้องมาเลย
นะคะกินข้าวกันเติมพลังนะคะ
อืม อร่อย
อุ้ยแล้วเพิ่งซื้ออะไรมาน่ะ